สวัสดีครับผมนะครับช่วงเย็นๆนะครับคลิปนี้พามาดูการ service นะครับไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์ที่ติดตั้งจากบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน ตัวนี้ชุดนี้ใช้งานมาเกือบสี่ปีแล้วนะครับสว่างถึงเช้าตลอดทางชุมชนหมู่บ้านของผมเนี่ยให้การอุดหนุนสมัยมาอยู่บ้านแรกๆไปดูกันครับ กับช่างวิทย์ครับผมนะครับช่างวิทย์ก็เป็นจักรยานไฟฟ้าเนาะนะครับ ดูการดัดแปลงของช่างวิทย์มันแรงขึ้นใช่ไหม เนี่ยครับ อีกหน่อยก็บินได้แล้ว <laughs> ตกแต่งเยอะนะครับถอยรถเทียบครับผมเพราะว่าบันไดบันไดไม่ถึงเดี๋ยวดูสเปคไฟนิดนึงอันนี้คือเสาไฟนะครับ มาใส่คืนเนื่องจากตอนเลือกตั้งเนี่ยทางทางหมู่บ้านนะครับเอาไปใช้ในการแสงสว่างตอนทำเกี่ยวกับการทำอันนี้งานเลือกตั้งนะฮะดูสเปคฮะตอนนั้นเป็นของ อันนี้เป็นของ เอ ซี Brand หรือพี่มีโซล่าเซลล์ในปัจจุบันนี้เองนะครับราคาตอนนั้น ห้าพัน ปลายๆเลยนะตอนนี้ขนาดห้าสิบวัตต์ครับผมเป็นสเปคห้าสิบวัตต์จริงๆนะดูเม็ด แอล อี ดี เขาไม่ได้เยอะนะเม็ด แอล อี ดี แปดสิบเม็ด แอล อี ดี เองสเปคตัวนี้ผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมไทยนะครับดูสภาพมันนะครับเกือบสี่ปีครับผมถึงไหม นะฮะให้ช่างวิทย์เอาขึ้นไปใส่ ไอ เอียงอนุพงษ์นะ เชอก็ได้นุกยทอตะดักไทยสเปคเนี่ยเป็นแผงไม่ใช่แผงห้าหกโวลต์นะครับเป็นแผงสิบแปดโวลต์ที่สามสิบวัตต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ในตัวเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน มิลลิแอมป์หรือสิบสามแอมป์เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน นะครับใช้งานแล้วโอ้โหแบบ อันนี้สว่างถึงเช้าทุกวันไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนลูเมนความสว่างเนี่ยทะลุถึง สี่พัน กว่าลูเมนเลยนะนะฮะอันนี้เสาแค่สี่เมตรจริงๆได้ หกเจ็ด เมตรเลยนะครับถ้าเอาไปเป็นไฟถนนโซล่าเซลล์ไฟส่อง ลานจอดรถหรือ ไฟ รั้วบ้านรั้วสวนนะครับอันนี้ใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ผมได้ test ได้การใช้งานของชุมชนตัวเองเนี่ยอันนี้เข้าปีที่สี่แล้วนะติดตั้งเมื่อเดือนกันยายนสองพันสิบ สองพันสิบแปดนะครับตอนนั้นกับช่างวิทย์อ่าน็อตไว้หน่อยเรื่อย มีอยู่สี่จุดนะนู่นเลยครับ นู่นนู่นนะฮะ service ก็อยู่ในชุมชนของตัวเองนะครับก็ service กอดแว่นเหรอ เนี่ยอยู่อยู่ข้างล่างเนี่ย นะครับก็เดี๋ยวพามาดูแสงสว่างในช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าใครยังสนใจนะครับตัวนี้สเปค ถึงจะเป็นแค่ห้าสิบวัตต์แต่ว่าวัตต์จริงนะครับไกลวัตต์จริงปัจจุบันเนี่ยมีไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์ไฟถนนโซล่าเซลล์ดูที่ขายกันมีเป็นหมื่นวัตต์ก็มีนะครับ ซึ่งจริงๆวัตต์ตัวนั้นอ่ะวัตต์มันมันสูงมากนะฮะถ้าเทียบความสว่างหมื่นวัตต์เนี่ยได้ทั้งสนามฟุตบอลเลยนะฮะ นะครับตัวนี้ห้าสิบวัตต์เดี๋ยวพามาดูแสงสว่างนะครับแล้วก็จะพามารีวิวช่วงเช้าด้วยนะนะครับ เสร็จยังช่างวิทย์ นี่มีแต่อันนั้นเอาไปหมุนล็อกบ่ เนี่ยคีบเอา ไม่ได้เอาอันนั้นมา ลำบากแล้วลำบากท่านแล้ว เป็นช่างมืออาชีพครับผม ความรับผิดชอบสูง เพราะว่าต้องอยู่ที่สูงต้องรับผิดชอบที่สูง เอาเอาไอ้นี้ขึ้นไปแขวนนั่นด้วยนะแล้วก็เอา ไอ้ตัวคีบเนี่ยไปคีบกับไอ้นั้นสายมันหล่นมา ให้ช่างวิทย์ทำการเปิดโหมดไฟกดก่อนแล้วก็เสียบเข้าไปนะฮะ มือสั่นนะช่างวิทย์ <laughs> เย็นแล้วเนาะเนี่ยฮะก็ทำการชาร์จแล้วเอาอันนี้แขวนขึ้นเลย กีโซดตุกไทยอนุเวียอิงบอทอ เรียบร้อยนะฮะ อืมใช้ได้กันต่อไปครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นทางนู้นกัน อันนี้ก็อีกเสาหนึ่งนะฮะ อันนี้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะครับมา พาดเสาไฟปั๊มน่าจะเป็นปั๊มเพราะว่าตรงนี้เป็นสระส่วนรวมนะครับของหมู่บ้านแล้วก็มีการเท เทปูนนะครับเป็นประโยชน์มากนะครับตากลานตากข้าวดีๆนี่เองนะครับแล้วก็ตอนเย็นก็มีเด็กๆมาวิ่งรอบนะฮะ ช่วงลอยกระทงก็ลอยใกล้บ้านก็มาลอยที่นี่นะฮะทางผู้ใหญ่บ้านเห็นว่าคนมีไฟนะฮะก็เลยติดต่อผมมานะฮะติดแล้วก็ใช้งานได้จนถึงทุกวันนี้นะครับเข้าปีที่สี่นะครับแล้วก็ราคาตัวนี้นะครับปัจจุบันสามารถสั่งได้กับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับประกอบในไทย นะฮะแล้วก็ราคาเนี่ย สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งสเปคดีจริงๆนะฮะแล้วก็จะมีไฟถนนโซล่าเซลล์นะครับที่ที่ประกอบในไทยนะฮะตอนนี้กำลังออกแบบอยู่ก็อย่าลืมมาติดตามชมใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งได้ที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งครับผมทักแชททาง เฟซบุ๊คแฟนเพจ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวความสว่างกันนะครับแล้วก็ ช่วงเช้าก็จะมาดูอีกที โอเคครับผมนี่คือความสว่างจริงนะครับณตอนใช้งานนะครับ ผ่านมา ปีสามปีกว่านะครับเข้าเดือน กันยานะครับปีหน้าก็สี่ปีนะครับแล้วก็ความสว่างเนี่ยถึงเช้านะครับตลอดนะครับหน้าฝนก็ยังสว่างอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้ผมหันให้ทางถนนนะครับเนื่องจากตอนนี้ ไม่ได้ตากข้าวหรือไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรฝั่งนั้นมากเท่าไหร่แล้วก็เลยหันชุดเนี้ยมาให้กับถนนนะครับเป็นการสัญจรเส้นนี้คนสัญจรกรีดยางอะไรไปทุกวันนะครับทั้งคืนนะครับตีหนึ่งตีสองเพราะว่าสวนยางฝั่งนี้มีเยอะมีหลายของหลายเจ้านะครับบางบางคนก็กรีดไม่เป็นเวลา บางคนก็กรีดเวลาไม่ได้ไปพร้อมกันไปเวลาที่เท่ากันนะครับบางคนไปกรีด บางวันหัวค่ำก็มีนะครับกลางดึกแล้วก็ เกือบ รุ่งเช้าก็มีนะฮะ นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจะมาพามาดูช่วงประมาณตีสี่ตีห้านะครับตีห้าอีกทีนะครับความสว่าง ความสว่างนี้กวาดไปถึงนู่นเลยครับนู่นนะฮะ เนี่ยมองด้วยตาเปล่าเห็นนะแต่มองกล้องอาจจะไม่เห็นต้นมัน นะครับ คือสัญจรได้ปกติเลยนะครับความสูงนี่ถ้า สูงกว่านี้ก็ได้นะครับสูงสักหกเมตรแล้วก็หันตัวโคมลงมาก็จะกลายเป็นไฟถนนทางเดินได้นะครับเอาไปส่องลานจอดรถนะครับเป็นสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับติดในอาคารก็ได้นะครับเนื่องจากแผงมันแยกกันอยู่แล้วไฟถนนไฟรอบสวนไฟรอบบ้านนะครับในสถานที่แบบ ไม่อยากเดินสายไฟนะครับไปติดใช้งานกันยาวๆไปเลยนะฮะชุดนี้ แน่นอนว่าผลิตในประเทศไทยเวลามีปัญหาเนี่ยส่งกลับบริษัทได้เลยนะฮะแล้วก็รอรับ ของใช้งานคืนเท่านั้นเองนะครับมีอะไรมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เขาก็ประกอบเองที่นี่นะครับปัจจุบันแบตเตอรี่ประกอบเองในไทยนะฮะแล้วก็ body อะไรก็คือตัวนี้ประกอบในไทยนะครับอุตสาหกรรมไทย อันนี้ช่วงเช้าครับผมนะครับอันนี้ฝนตกนะ นะครับฝนตกวันนี้ ฟ้าไม่เต็มร้อยนะครับแต่ไฟเนี่ยก็ยังสว่างอยู่ปกตินะฮะ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ ทั้งสี่ดวงเลยครับอยู่นู่นหนึ่งดวงแล้วก็ฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะฮะ โอเคครับผมใครสนใจนะครับตอนนี้ก็ยังมี ลายผลิตอยู่นะฮะก็ เฟซบุ๊คแฟนเพจบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับสั่งได้โดยตรงนะครับกับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนและตอนนี้มีอยู่ที่เดียวนะครับสเปคนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ